ในโลกของการสตรีมที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน และผู้คนที่มีความสามารถมากมาย การจะก้าวขึ้นมาโดดเด่นในสายตาของผู้ชมนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่า CaseOh กลับทำให้ดูเป็นเรื่องที่กล้วยๆด้วยคาแรคเตอร์ที่จริงใจ เป็นกันเอง และมีเสน่ห์เฉพาะตัวของเขา นั่นทำให้เขากลายเป็นคนที่หลายๆคน รู้สึกเหมือนได้เจอเพื่อนคนหนึ่งที่เปิดไลฟ์ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะให้พวกเราหัวเราะ ยิ้ม และก็ลืมความเหนื่อยล้าไปได้ชั่วคราว จากเด็กหนุ่มในเมืองเล็กๆ ที่เคยต้องทำงานหนักสองกะ เคยไม่มีเงินติดกระเป๋า แม้แต่จะซื้อบะหมี่สักถ้วย วันนี้เขากลับกลายเป็นหนึ่งในไอคอนของวงการสตรีมที่ไม่เพียงแต่เล่นเกมเก่ง พูดเก่ง แต่ยังสามารถสร้าง safe zone ให้กับผู้ชมได้เป็นหมื่นคน และนี่ก็คือเรื่องราวของ CaseOh สตรีมเมอร์สุดตัวตึงที่กำลังมาแรงมากๆในช่วงนี้ ถ้าหากทุกคนอยากรู้เรื่องราวของเขากันแล้วล่ะก็ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่น กับ 3 รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย CaseOh หรือว่าดีแลนเบเกอร์ เกิดเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมปี 1998 เขาเติบโตมาในครอบครัวชนชั้นแรงงานในเมืองเล็กๆ ของรัฐอาร์คันซอที่มีพี่น้องรวมทั้งหมด 3 คนด้วยกัน บ้านของเขาเรียบง่าย ฐานะครอบครัวค่อนข้างจะยากลำบาก และในชีวิตวัยเด็กของเขาก็มีแต่เรื่องธรรมดาๆที่หลายคนอาจจะมองข้ามมันไป แต่ภายใต้สภาพแวดล้อมที่ยากลำบากและสู้ชีวิตเหล่านั้น กลับมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ดีแลนโดดเด่นมาตลอดตั้งแต่ยังเด็ก นั่นก็คือความตลกแบบธรรมชาติ และความหลงใหลในวิดีโอเกมที่ติดตัวเขามาในจำความได้ ในช่วงวัยรุ่นดีแลนนั้นมีความสนใจหลักอยู่ 3 อย่างด้วยกัน นั่นก็คือบาสเกตบอล การกิน และการเล่นเกม แน่นอนว่าแม่ของเขาคอยสนับสนุนทุกๆกิจกรรมที่เขาทำ โดยเฉพาะเรื่องของกีฬา เขาเคยเล่าว่าแม่ของเขาไม่เคยพลาดแม้แต่แมตช์เดียวที่เขาลงแข่ง อยากทำอะไรก็คอยช่วยเหลือและให้คำแนะนำเขามาโดยตลอด ดีแลนจะชอบนั่งเล่นเกมที่ตัวเองชอบ นั่นก็คือเกมอย่าง NBA 2K และก็ Call of Duty ซึ่งเขามักจะเล่นมันอยู่บ่อยๆในเวลาว่าง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงมีชีวิตแบบที่ใครหลายคนไม่อยากจะเป็น เพราะว่าตอนนั้นอาชีพหลักของเขา คือช่างซ่อมบำรุงที่ทำงานกับบริษัทจัดสวนของพ่อ อยู่ในงานที่ไม่มีอนาคต รายได้ก็แทบจะไม่เหลือ นอกจากนี้เขายังเคยผ่านงานมาแล้วถึง2อาชีพด้วยกันไล่ตั้งแต่คนตัดหญ้า ไปจนถึงพนักงานทำความสะอาดท่อระบายน้ำของเมือง ซึ่งเขาก็รู้ดีว่าชีวิตของเขาในตอนนั้นมันอยู่ในจุดที่ตกต่ำมากที่สุดแล้วก็ว่าได้ เพราะดูเหมือนว่าชีวิตของเขาจะถูกขีดเส้นไว้แล้วว่าจะต้องทำงานแบบนี้ไปตลอดนั่นเอง ในตอนที่ดีแลนอายุ 13 ปี เขาก็เริ่มมีความฝันว่าอยากจะเป็นสตรีมเมอร์ ซึ่งแรงบันดาลใจของเขามันก็มาจากการนั่งดูทีมอย่าง Optic แล้วก็ Nadeshot อดีต pro player มือฉมังจากเกม Call of Duty ซึ่งเป็นเกมโปรดที่เขาชื่นชอบ ตอนนั้นดีแลนเห็นภาพกลุ่มคนที่เล่นเกมเป็นอาชีพอย่างจริงจังเป็นครั้งแรก เขาก็เลยตั้งเป้าหมายในใจทันทีว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะทำมันให้ได้บ้าง แม้จะมีความฝันอยากจะเป็นครีเอเตอร์มาแต่ต้น แต่ชีวิตจริงมันก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาง่ายขนาดนั้น ดีแลนลงทุนใช้เงินเก็บของตัวเองเพื่อเอามาซื้ออุปกรณ์สตรีมมิ่งกับกล้องเว็บแคมตั้งแต่ในปี 2015 แต่ด้วยข้อจำกัดด้านอินเทอร์เน็ตที่แย่มากๆ บวกกับในยุคนั้น การทำคอนเทนต์บนอินเทอร์เน็ตยังไม่ใช่เรื่องที่พูดถึง หรือว่าดูเท่หรือว่าน่าภูมิใจเท่าไหร่ สุดท้ายจะเพราะว่าความกลัวล้วนๆ เขากลัวที่จะล้มเหลว กลัวเสียเวลา กลัวว่าทำไปแล้วอาจจะไม่มีใครสนใจ และเมื่อรวมกับปัญหาเรื่องเวลาและสภาพแวดล้อมต่างๆ นั่นจึงทำให้ดีแลนต้องพับความฝันที่อยากเป็นสตรีมเมอร์เก็บเอาไว้ก่อน และกลับมาใช้ชีวิตไปกับการทำงานที่ตัวเองเกลียดอีกครั้ง ซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาที่แย่มากๆ ถึงขนาดทำให้เขาต้องจมอยู่กับอาการซึมเศร้าอย่างหนักหลายเดือน ซึ่งดีแลนก็คิดหนักมาก จนถึงขั้นเคยคิดจะฟิตหุ่นเพื่อเตรียมตัวเข้าร่วมกับกองทัพ หรือแม้แต่ไปสมัครเป็นนักมวยมืออาชีพ เพื่อหลบหนีจากความรู้สึกไร้จุดหมายในชีวิตของตัวเองเลยด้วยซ้ำ แต่ทุกๆอย่างมันก็เปลี่ยนไปเมื่อเข้าสู่ปี 2022 และเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเส้นทางของเขาก็เกิดขึ้นมาจากสถานการณ์เล็กๆ ที่ดีแลนได้เดินทางไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และในตอนที่เจ้าตัวกำลังรูดบัตรเพื่อจ่ายเงิน มันก็ได้แจ้งออกมาว่าเขามียอดเงินในบัตรไม่พอ ดีแลนที่ยืนเอ๋ออยู่ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อไป จึงได้แต่วิ่งหนีออกมาจากร้านด้วยความอับอาย และกลับบ้านมามือเปล่า ไม่มีเงินติดตัวแม้แต่เหรียญเดียว ในตอนนั้นเขาก็เริ่มคิดกับตัวเองจริงจังแล้วว่า เขาควรจะทำอย่างไรดี ไม่งั้นชีวิตของเขาจะไม่มีวันดีขึ้นอีกเลย และในช่วงเวลาที่เขากำลังสิ้นหวังมากที่สุด จู่ๆแม่ของเขาก็พูดขึ้นมาว่าทำไมลูกไม่ลองกลับมาสตรีมเกมดูอีกครั้งล่ะ และคำพูดนั้นมันก็เหมือนเป็นตัวจุดประกายความฝันที่เคยดับไปแล้วให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง ดีแลนนำอุปกรณ์การไลฟ์ที่ตัวเองเคยซื้อไว้เมื่อ 7 ปีที่แล้วมาปัดฝุ่นและเริ่มวางแผนที่จะกลับมาสู่เส้นทางของเขาที่เคยฝันเอาไว้อีกครั้ง อันที่จริง CaseOh ได้เริ่มสร้างช่อง YouTube เป็นของตัวเองตั้งแต่ในเดือนตุลาคมปี 2011 แล้ว แต่กว่าที่เขาจะอัพคลิปแรกของตัวเองจริงๆ ก็ต้องรอนานถึงเดือนกันยายนปี 2022 ซึ่งห่างกันถึง 10 ปีด้วยกัน ส่วนชื่อ CaseOh ที่เขาเอามาตั้งจนกลายเป็นชื่อที่คนส่วนใหญ่รู้จัก เริ่มแรกเดิมทีมันก็ไม่ได้มีที่มาจากอะไรที่ยิ่งใหญ่เลยด้วยซ้ำ นอกเหนือจากที่เจ้าตัวโดนเพื่อนที่โรงเรียนล้อว่าอ้วน และบอกว่า queso ที่แปลว่าชีสในภาษาสเปน ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยมันก็ดันเข้ากับชื่อจริงของเขาแบบลงล็อก บวกกับรูปร่างของเขาในตอนนั้นที่มันจ้ำม่ำเป็นอย่างมากทำให้ทุกๆครั้งที่เจอกันเพื่อนๆก็มักจะล้อเขาด้วยชื่อนี้ตลอด ซึ่งมันก็เป็นคำพูดล้อเลียนที่ฟังดูแล้วรู้สึกเจ็บปวดได้ แต่เขากลับเปลี่ยนมันให้กลายเป็นชื่อที่โด่งดังที่สุดในชีวิตของเขาแทน ในช่วงแรกๆนั้น CaseOh ยังต้องทำงานประจำถึง 2 ที่ด้วยกันเพื่อหาเลี้ยงตัวเองต่อไป แต่เขาก็เริ่มแบ่งเวลามาทำคอนเทนต์เป็นของตัวเอง โดยคลิปแรกของ CaseOh นั้นถูกอัพลงในช่อง TikTok ของเขาในวันที่ 10 กันยายนปี 2022 ซึ่งเป็นคลิปนั่งเล่นเกมโปรดของเขาอย่าง NBA 2K 2023 จากนั้นในวันที่ 13 กันยายน เขาก็ได้อัพมันลงในช่อง YouTube ของตัวเองอีกครั้ง โดยไม่ได้สนใจเลยว่าในแชทจะมีใครล้อเลียนเรื่องหน้าของเขา หรือว่าฐานะของเขามากน้อยแค่ไหน หลังจากที่เขาตัดคลิปไฮไลท์ลง TikTok เพียงแค่ 3 คลิป ตื่นมาอีกวันหนึ่งก็เห็นว่าตัวเองผู้ติดตามเพิ่มขึ้นกว่าหมื่นคน และเขาก็ไม่หยุดอยู่แค่นั้น เขาเริ่มไลฟ์สตรีมทุกคืนตั้งแต่ประมาณ 3 ทุ่มจนถึงตี 2 และตัดคลิปจากแต่ละสตรีมของตัวเองมาโพสต์วันละ 5-10 คลิป และนั่นก็กลายเป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้ผู้คนเริ่มหันมามองชื่อของ CaseOh ด้วยความสนใจ เพราะถึงแม้ว่าเนื้อหาจะดูเพียงแค่เกมกีฬาทั่วไป แต่สิ่งที่เขาใส่ลงไปนั้นกลับเป็นพลัง ความจริงใจ และก็สไตล์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งดึงดูดทุกคนได้อย่างอยู่หมัดและภายในเวลาไม่กี่เดือน เขาก็กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ชนิดที่แฟนคลับบางคนถึงขั้นสร้างบัญชี TikTok ขึ้นมาใหม่ เพื่อแชร์คลิปของเขาโดยเฉพาะเลยทีเดียว ซึ่ง CaseOh live stream เป็นครั้งแรกด้วยอินเทอร์เน็ตจาก hotspot โทรศัพท์ เพราะตอนนั้นอินเทอร์เน็ตบ้านยังไม่มี พอเปิด speed test ขึ้นมา มันก็ขึ้นว่า 0.1 เมก และทุกคนในแชทก็ขำกันตัวโยก เขาบอกเลยว่าจำได้ดีเลยล่ะ และไม่รู้ด้วยว่ารอดมาได้ยังไงเหมือนกัน เพราะนอกจากภาพจะกากแล้ว สตรีมของเขายังกระตุกอยู่ตลอดเวลาอีกด้วย น่าแปลกที่ไลฟ์ครั้งแรกของเขากลับมีคนดูตั้ง 70 คนแน่ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าน่านับถือใจคนดูจริงๆ CaseOh เนี่ยยังพูดถึงช่วงที่เขากล้าตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อมาเป็นสตรีมเมอร์เต็มตัว ซึ่งมาจากดีลที่เขาตั้งกับผู้ชมไว้ว่าถ้าได้ 5,000 sub ใน Twitch เมื่อไหร่ เขาจะกล้าลาออกทันที และไม่นานนักเหล่าผู้ชมก็รวมพลังกันและทำให้เขาทำได้สำเร็จ เขายังจำได้เลยว่าตอนนั้นต้องขอให้พ่อเป็นคนโทรบอกเจ้านายแทน เพราะว่าเขาเขินเกินกว่าจะพูดมันด้วยตัวเอง แถมวันนั้นพนักงานในออฟฟิศของเขาถึงกับเปิด TikTok เขาขึ้นมาดูและนั่งหัวเราะกันทั้งออฟฟิศ ยังไงก็ตาม CaseOh ก็รู้ตัวแล้วว่ากระแสของเกม 2K นั้นจะอยู่ได้อีกไม่นาน เพราะต่อให้เกมมันจะดังแค่ไหน แต่พอผ่านไปแค่ไม่กี่เดือน กระแสมันก็เงียบไปหมดแล้ว ถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมเปลี่ยนแนวและเลือกที่จะลงคอนเทนต์เกมนี้ต่อไป เขาจะกลายเป็นครีเอเตอร์ที่ถูกลืมได้ ไม่นานนักเขาก็เริ่มสำรวจแนวทางใหม่ๆ ที่อาจสร้างความแตกต่างได้มากกว่าเดิม และนั่นก็คือช่วงที่เขาเริ่มเข้าสู่โลกของเกมแนวสยองขวัญ ไม่ว่าจะเป็นเกมอย่าง Five Nights at Freddy Outlast Granny หรือแม้แต่ Minecraft และเกมอินดี้อีกมากมายที่เขานำเสนอในเรื่องของความตลกขบขัน แต่ก็น่าติดตามไม่แพ้กัน เสน่ห์ของ CaseOh ไม่ใช่แค่การเล่นเกม แต่คือการโต้ตอบกับผู้ชม การแสดงออกที่ตรงไปตรงมาแบบไม่ fake และจังหวะการพูดที่เฉียบคมจนผู้ชมหลายคนรู้สึกเหมือนกำลังนั่งเล่นเกมอยู่กับเพื่อนจริงๆ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าเขาไม่ได้จำกัดตัวเองอยู่ในกรอบใดกรอบหนึ่งไปตลอด และนั่นยิ่งทำให้ผู้ชมของเขารู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่เขานำเสนอในแต่ละครั้ง เพราะพวกเขาไม่มีทางรู้ได้เลยว่าไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยมันจะเล่นอะไร หรือจะพาพวกเขาไปพบเจอกับเรื่องราวแบบไหน นอกจากคอนเทนต์เกมแล้ว CaseOh ยังทำคอนเทนต์แนว reaction และความบันเทิงอีกมากมายในสไตล์ของตัวเอง ซึ่งเป็นแนวทางที่ทั้งง่าย และเข้าถึงใจผู้ชมได้เป็นอย่างดี ซึ่งนี่ก็คือจุดแข็งของเขา ยิ่งไปกว่านั้นการนำคลิปไฮไลท์จาก Twitch ไปตัดต่อเป็นคลิปสั้น และอัปโหลดบน TikTok ก็กลายเป็นสูตรสำเร็จที่ทำให้เขาดังระเบิด เพราะคลิปเหล่านั้นเป็นช่วงที่ตลกที่สุด ตื่นเต้นที่สุด หรือเป็นจังหวะที่ว้าวที่เรียกเสียงหัวเราะได้ คนดูก็เริ่มหลงรักคาแรคเตอร์ของเขา โดยเฉพาะเวลาที่เขาหัวร้อนกลางเกม หรือแสดง reaction แบบไม่มีกักกับมุกที่แฟนๆชอบแกล้งเขา หน้าจอของเขาเต็มไปด้วยข้อความฮาๆที่เด้งขึ้นมาตอนโหลดเกม และนั่นก็กลายเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่ไม่มีใครอยู่ในวงการสตรีมเหมือน แถมคนดูส่วนใหญ่จะชอบยิงมุกแซวเขาแบบรัวๆ บางทีก็มุกแรงมาก จนอ่านแล้วอาจจะหัวร้อนแทนได้ แต่น่าแปลกที่เขาไม่เคยโกรธมัน เขาอ่านข้อความเหล่านั้นด้วยเสียงหัวเราะ และก็สนุกสนานไปกับมัน ถึงขนาดที่บางทียังมีแม่ของเขาซึ่งเป็น mod หลักของ channel เข้ามาร่วมยิงมุกแซวลูกของตัวเองด้วย มันไม่ได้แปลว่าแม่เข้ามาล้อเลียนลูกหรอกนะ แต่มันสะท้อนถึงความผูกพันและการสนับสนุนที่ลึกซึ้งมากๆ ของครอบครัวนี้ที่ทำให้เรารู้ว่า นี่แหละคนที่มาจากความรักและความชื่นชอบจริงๆ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาน่าจดจำก็คือความชอบกินของพี่แกนี่แหละ เพราะมันทำให้ CaseOh มีชื่อเล่นแนวแปลกๆ ที่เกี่ยวข้องกับอาหารอยู่เต็มไปหมด บางชื่อก็มาจากข้อความป่วนๆใน PlayStation Network จากแฟนๆ ที่ส่งมาปั่นเขา บางคนก็ชอบล้อว่า CaseOh น่ะเป็นสตรีมเมอร์ที่มีรายได้น้อย ใช้เงินแบบเดือนชนเดือน หรืออาจถึงขั้นต้องก้มเก็บเศษเหรียญเพื่อประทังชีวิตเลยทีเดียว ฟังแล้วดูเหมือนเป็นการล้อที่ค่อนข้างแรงอยู่พอสมควร เพราะในชีวิตวัยเด็กของเขา มันก็คล้ายๆกับสิ่งที่เล่าไป แต่ CaseOh กลับไม่เคยโกรธ แถมยังหยิบคำล้อเลียนเหล่านั้นมาเล่นต่อในไลฟ์อย่างสนุกสนาน นอกจากนี้ใน Discord Server ของเขาเองก็เต็มไปด้วยแฟนๆที่ขยันยิงมุกแซวเขาที่โคตรจะปั่นและหลุดโลกเอามากๆ บางคนถึงขั้นแต่งข่าวปลอมเกี่ยวกับชีวิตและอดีตของเขาก่อนจะมาเป็นสตรีมเมอร์ให้กับทุกคนได้ฟังกันเลยก็มี ไล่ตั้งแต่การเป็นอาชญากรที่กำลังถูกรัฐบาลตามล่าไปจนถึงสร้างจักรวาลคู่ขนานของ CaseOh ที่แฟนๆร่วมกันเล่นกันอย่างจริงจังราวกับเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งมุกล้อเลียนพวกนี้มันก็ค่อยๆกลายเป็นจักรวาลมีมที่ทำให้ CaseOh กลายเป็นที่รู้จักอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นข่าวปลอมว่าเขาวิ่งจนทำให้โลกสั่นสะเทือน หรือมุกตลกเกี่ยวกับรูปร่างของเขาที่ทำให้หน้าจอของคนดูเอียงไปข้างหนึ่ง และถ้าต้องพูดหนึ่งในฉายาที่แฟนเรียกกันติดปากมากที่สุด นั่นก็คงหนีไม่พ้น The Biggest Streamer ซึ่งมันก็ไม่ได้หมายถึงยอดผู้ติดตาม หรือว่าความดังระดับตำนานของพี่แกหรอกนะ แต่ที่มัน biggest จริงๆเนี่ยก็คือขนาดตัวของพี่แกต่างหาก เพราะเขาแค่กระโดดก็ก่อให้เกิดแผ่นดินไหวขนาดย่อมๆได้แล้วนั่นเอง สิ่งเหล่านี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่า CaseOh เป็นคนที่เปิดกว้างกับมุกล้อเลียนมากๆ เขาไม่เพียงไม่ปิดกั้นแต่ยังสนับสนุนให้แฟนๆ ได้ปล่อยมุกกันอย่างเต็มที่ และนั่นเองก็กลายเป็นหนึ่งในจุดขายสำคัญที่ทำให้ community ของเขาทั้งวุ่นวายปั่นป่วน แต่ในขณะเดียวกันก็อบอุ่นอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่ง CaseOh ก็เคยพูดเอาไว้ว่า community ของเขานั้นเหมือนกับครอบครัวจริงๆ คือจะล้อเล่นอะไรก็ได้ แต่ถ้าคนนอกเข้ามาล้อเมื่อไหร่แชทแม่งก็พร้อมไล่ชกสวนแทบทุกคน เขาบอกเลยว่านี่มันคือความสัมพันธ์แบบกวนตีนได้ แต่กูต้องเป็นคนเริ่มเท่านั้น และคนในแชทก็รักเขาแบบนั้นจริงๆ ยิ่งเล่นมุกอ้วนเล่นมุกล้อเลียนเขาก็ยิ่งขำ ยิ่งสนุก แต่ไม่มีดราม่าอะไร เพราะทุกคนรู้ว่าเขาโอเคกับมัน และไม่ได้ซีเรียส เขาบอกด้วยว่าบางคนอาจคิดว่าเขาโดนล้อหนักเกินไป แต่จริงๆเนี่ยเขาเป็นคนที่happy ที่สุดในชีวิตแล้ว และรู้ว่าแฟนๆล้อเพราะว่ารัก ไม่ใช่ล้อเพราะว่าเกลียด และถ้าเจอคนเกรียนจริงๆ community เนี่ยแหละที่จะเป็นคนจัดการเองแบบที่เขาไม่ต้องพูดอะไรเลยด้วยซ้ำ จากวันนั้นถึงวันนี้ CaseOh ก็เดินมาถึงความฝันของตัวเองจริงจัง และผลลัพธ์ของความพยายามทั้งหมดก็เริ่มปรากฏให้เห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จากชายหนุ่มที่เคยลังเลว่าจะลองอีกสักครั้งดีไหม เขากลับกลายมาเป็นหนึ่งในครีเอเตอร์ที่โดดเด่นที่สุดในปี 2024 โดยเฉพาะในเดือนมกราคม 2024 CaseOh ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลจาก The Streamer Award ถึง 3 สาขาด้วยกัน ได้แก่ Streamer of the Year Variety Streamer และ Breakthrough Streamer และสุดท้ายเขาก็สามารถคว้ารางวัล Best Variety Streamer มาครองได้สำเร็จ ยังไม่หมด เพราะในเดือนพฤศจิกายนของปีเดียวกัน เขายังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลใหญ่อีกหนึ่งรางวัลจากเวทีโลก อย่าง The Game Award ในสาขา Content Creator of the Year และในวันที่ 2 ธันวาคม 2024 เขาก็ทำสิ่งที่หลายคนใฝ่ฝันให้กลายเป็นจริง โดยการคว้ารางวัลนี้มาครองได้อย่างสมศักดิ์ศรี รางวัลที่เขาได้มาเนี่ยเป็นการช่วยการันตีแล้วว่าเขาในตอนนี้ได้ก้าวเข้าเป็นหนึ่งในแนวหน้าของวงการสตรีมเมอร์อย่างแท้จริง จากจุดเริ่มต้นที่ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้เขาได้กลายเป็นสตรีมเมอร์ที่มีคนเข้ามาดูไลฟ์สตรีมของเขาเฉลี่ยมากกว่า 50,000 คน และมีผู้ติดตามในทุกแพลตฟอร์มรวมกันมากกว่า 20 ล้านในปี 2024 ส่วนแม่ของ CaseOh ที่เป็นคนจุดประกายความฝันของเขา ตอนนี้เธอได้กลายเป็นผู้จัดการส่วนตัวและ mod ใน Discord ของเขาไปโดยปริยาย โดยคุณแม่เนี่ยจะคอยช่วยเหลือดูแลทุกๆอย่างอย่างใกล้ชิด และคุณแม่เนี่ยแหละก็เป็นเสาหลักทางใจที่เขาพูดถึงอยู่เสมออีกด้วย ไม่ว่าเขาจะอยู่ในช่วงอารมณ์ที่แย่แค่ไหนก็ตาม แต่เขาก็ยังคงตั้งใจและเดินหน้าต่อไปในเส้นทางที่เขาอยากจะทำมันจริงๆ นอกจากนี้ก็ยังมีคำพูดที่โคตรจะกินใจของ CaseOh ที่เขาเคยพูดเอาไว้ในรายการพอดแคสต์ของ YouTube ที่มีชื่อว่า Jynxzi เกี่ยวกับเป้าหมายการสตรีมของเขา โดยเขาได้พูดเอาไว้ว่าความสุขที่แท้จริงของเขานั้น มันคือการทำให้คนอื่นหัวเราะได้ เขาไม่สนเลยว่าตัวเองจะกลายเป็นตัวตลกในสายตาคนอื่นมากน้อยแค่ไหน ถ้าสิ่งนั้นมาช่วยให้คนดูสามารถหลุดพ้นออกมาจากเรื่องแย่ๆในชีวิตของพวกเขาได้ เพียงแค่สักระยะหนึ่ง งั้นเขาก็ยินดีจะทำมันต่อไปแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยด้วยซ้ำเพราะสิ่งที่เขาตั้งใจมาโดยตลอดไม่ใช่ชื่อเสียงหรือว่าเงินทอง แต่คือการได้เป็น safe zone และที่หลบภัยให้กับใครก็ตามที่เหนื่อยกับชีวิต ให้คนดูได้เข้ามาดูเขาแล้วหัวเราะ สนุกผ่อนคลาย และลืมเรื่องทุกข์ใจเหล่านั้นไปสักพัก และสำหรับตัวเขาแล้วนั่นคือสิ่งเดียวที่จะไม่เปลี่ยนไปอย่างเด็ดขาด ที่สำคัญเลยก็คือเขายังฝากคำแนะนำไว้สำหรับเหล่าสตรีมเมอร์รุ่นใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นเส้นทางนี้ด้วยเหมือนกัน โดยสิ่งที่เขาย้ำเสมอและแทบจะกลายเป็นกฎเหล็กของเขาไปแล้ว ก็คืออย่าไปโฟกัสที่การไลฟ์นานๆ และอย่าคาดหวังว่าคนจะเข้ามาดูเราโดยบังเอิญ เพราะในโลกของ Twitch ที่มีคนสตรีมนับล้าน การไลฟ์ยาวๆ โดยไม่มีใครรู้จัก มันก็แทบไม่ต่างอะไรกับการพูดคนเดียวในห้องเปล่าๆ สิ่งสำคัญคือให้กลับมาทำคลิปสั้นให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ เพื่อเอาไปลงแพลตฟอร์มต่างๆ โดยเฉพาะบน TikTok ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่หลายคนอาจจะมองข้าม หรือกำลังดูถูกมันอยู่ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วไอ้เจ้าแอปนี้เนี่ยแหละคือพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้คนหน้าใหม่อย่างพวกเราได้แจ้งเกิดได้ สิ่งที่สำคัญก็คือมันไม่ใช่แค่การทำคลิปให้ตลก หรือว่าต้องกลายเป็นคลิปไวรัลเท่านั้น แต่คลิปเหล่านั้นจะต้องสะท้อนถึงตัวตนของเราจริงๆ เพราะถ้าเกิดคนดูคลิปแล้วรู้สึกสนุกจนอยากเข้าไปติดตามขึ้นมา แต่พอเข้าไปดูไลฟ์กลับไม่ใช่ไวฟ์เดียวกัน คนดูก็จะจากไปทันทีสำหรับเขาแล้วสิ่งที่เรียกว่าความสม่ำเสมอ ความจริงใจ และความกลมกลืนระหว่างคลิปกับการไลฟ์สตรีมนั้น จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะนั่นคือสิ่งที่จะทำให้คนดูรู้สึกอยากดูต่อด้วยใจ และกลายเป็นแฟนคลับของเรา ไม่ใช่แค่เพราะว่าเรื่องบังเอิญผ่านตามาเห็นเท่านั้น ก็เรียกได้ว่าเป็นคำแนะนำที่ดีมากๆ และนี่ก็คือเรื่องราวของ CaseOh เด็กหนุ่มธรรมดาจากเมืองเล็กๆ ที่เคยยากลำบากมาก่อน ถึงขั้นได้เงินไม่ได้ซื้อขนมในร้านสะดวกซื้อ แต่เขากลับลุกขึ้นมาสร้างจักรวาลของตัวเองได้สำเร็จภายในเวลาเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้น เขาใช้ความตลกและความเป็นธรรมชาติของตัวเอง มาเป็นสะพานเชื่อมใจกับคนดู และใช้ความไม่ยอมแพ้เป็นเข็มทิศนำทางให้เขาก้าวเดินต่อไป จากความฝันเล็กๆ ในวัย 14 ปีที่แทบเป็นไปไม่ได้ ในวันนี้เนี่ยเขาได้กลายเป็นสตรีมเมอร์ที่มีคนติดตามมากมาย และผู้คนที่รักเขานับล้านคนทั่วโลก เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ